สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์ปีดีนะครับ ผมเป็นตัวแทนของ กลุ่มการจัดการขยะนะครับ วันนี้มานำเสนอเรื่องการจัดการขยะนะครับ ของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม ครับนี่ก็คือการคัดแยกขยะนะครับ โดยเราจะแบ่งเป็นประเภทของขยะนะครับ เราจะแบ่งเป็นสี่ประเภทนะครับ หนึ่ง สีเขียวนะครับ เป็นประเภทขยะเปียกนะครับ จะใช้ใส่พวกเศษอาหาร พืชผักเปลือกผลไม้นะครับผม ครับสำหรับขยะประเภทที่สองนะครับ เป็นขยะทั่วไปนะครับ จะใช้ถังขยะสีน้ำเงินนะครับ ใส่ขยะประเภทถุงพลาสติก เศษกระดาษ พวกโฟมที่เปื้อนเศษอาหารนะครับผม ครับต่อไปจะเป็นขยะประเภทที่สามนะครับ จะใช้เป็นถังขยะสีเหลืองนะครับ เป็นขยะรีไซเคิลนะครับผมจะใช้ ใส่พวกเศษแก้ว ขวด กระดาษ หรือโลหะต่างๆนะครับ ที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับผม ส่วนขยะประเภทสุดท้ายนะครับ เป็นขยะอันตรายนะครับ เราจะใช้เป็นถังขยะสีแดงนะครับผมก็จะจะใช้เป็นใส่พวกหลอดไฟนะครับ หรือถ่านไฟฉายกระป๋องสเปรย์นะครับ ที่มีอันตรายจากสารเคมีนะครับผม ครับสำหรับการคัดแยกขยะหรือการจัดการขยะนะครับ มันช่วยให้สภาวะแวดล้อมรอบๆ มหาวิทยาลัยเราน่าอยู่นะครับ และสามารถลดขยะได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราสามารถนำขยะที่รีไซเคิลได้นำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นผลดีต่อมหาวิทยาลัยเราแน่นอนครับผม